เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ผมได้ไปเดินตามแนวคลองแสนแสบ ตั้งแต่ช่วงบริเวณ คลองผดุงกรุงเกษมตรงบริเวณตลาดโบเบ ไปยังผ่านฟ้าสะพานผ่านฟ้าตามคลองนะครับ ระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร และจากนั้นผมก็เดินข้ามคลองบางลำพูไป แล้วก็ เลี้ยวไปทางด้านของป้อมพระการประมาณสัก200 เมตร แล้วจากนั้นก็เลี้ยวขวาเข้าไปตามแนวคลองหลอด เทพธิดา ไม่ใช่คลองหลอด คูเมืองชั้นในไม่ใช่นะครับเป็นคลองหลอดเทพธิดา ซึ่งคลองหลอดเทพธิดาเนี่ยจะเป็นทางน้ำที่ต่อเชื่อมระหว่างคลองบางลำพู กับคลองหลอดหรือคูเมืองชั้นในตรงสนามหลวงนะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆผ่านกรุงเทพมหานครที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แล้วก็ไปถึงอย่างที่บอกแล้วครับคือคลองคูเมืองชั้นในคลองหลอดบริเวณใกล้ๆกับโรงแรมรัตนโกสินทร์บริเวณวัดบุรศิริหรือบริเวณด้านหลังของศาลฎีกา ระยะทางจากบริเวณจากคลองบางลำพูไปถึง คลองหลอดนะครับ หรือบริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์ก็ประมาณสัก 1.2 กิโลเมตร ระยะทางที่เดินวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เกือบ3 กิโลเมตรนะครับผมเริ่มที่ภาพนี้เลยนะครับ ภาพนี้เป็นคลอง โดยคลองที่อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานั้นเป็นคลองเดียวกันนะครับก็คือคลองผดุงกรุงเกษม ถ้าไปทางด้านขวาก็จะไปทางสี่พระยาถ้าไปทางด้านซ้ายก็จะไปทางด้านของ ท่าเรือเทเวศซึ่งตามคลองที่ว่านี้นะครับคลองผดุงกรุงเกษมนะครับผมได้พายเรือไปตลอดทั้งคลองแล้วได้นั่งเรือไฟฟ้าแล้วแล้วก็เดินผ่านฟ้าไปแล้วนะครับ3อย่างเลยนะครับ ตอนนี้มาดูคลองข้างหน้าที่ตรงไปที่เรือรับส่งผู้โดยสารกำลังวิ่งมานั้นก็คือแนวคลองแสนแสบ ตรงไปนี่นะครับหรือจุดที่เรือวิ่งมาก็คือประตูน้ำ นะครับแล้วเรือจะไปไหนครับเรือก็จะลอดใต้สะพานเนี่ยสะพานลอดใต้สะพานไป สะพานนี้ก็คือสะพานเจริญราษฎร์รศ131เมื่อเขาลอดเข้าไปแล้วนะครับปุ๊บมันก็จะไปโผล่อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมมายืนอยู่ที่บนสะพานเจริญราษฎร์แล้วนะครับ แล้วผมก็ถ่ายรูปไปทางด้านของที่เรือรับส่งผู้โดยสารวิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ ที่เขาลอดใต้สะพานที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ และจากนั้นผมก็หันหลังกลับนะครับ มาถ่ายภาพในทิศทางที่เรือด่วนวิ่งไป เรือรับส่งผู้โดยสารวิ่งไปด้านในก็คือมุ่งหน้าไปที่สะพานผ่านฟ้า ซึ่งมีท่าเรือตรงนั้นนะครับเอาละครับเราก็เดินลงจากสะพาน แล้วก็เดินไปตามทางเท้าเลียบคลองไปตลอดเลยนะครับ โดยเดินไปทางด้านขวา ขณะนี้เราก็เดินมุ่งหน้าไปทางสนามหลวงไปทางทิศตะวันออกนะครับ เราปุ๊บแล้วก็ลงเดินเลยครับข้างล่างนะครับ เดินแล้วนะครับ เลาะไปเลยนะครับ ก็มีร้านค้าแล้วก็มีทาง <coughs> รถให้รถจักรยานวิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถึงเรือไปนิดเดียวก็ถึงนะครับท่าเรือโบเบ พอดีเรือ รับส่งผู้โดยสารอีกลำมาจอดพอดีเลยนะครับ ก็ได้เห็นคนขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ผ่านไป ตรงนี้คือตลาดโบเบ้ทางด้านขวาก็เป็นตลาดโบเบ้นะครับ แล้วก็จะมีป้ายจำกัดความเร็วของเรือไว้ด้วย เราก็ไปเรื่อยๆ นี่ครับเป็นตึกโบเบ้นะครับ ที่ด้านในก็จะมีธุรกิจการค้าขายส่งเสื้อผ้านะครับ ถ้าช่วงที่ผม ไปถ่ายภาพนี้ผมลองเดินเข้าไปดูนะครับ ก็สังเกตว่าจะเป็นคนจีนคนเวียดนามจะจำนวนมากคนไทยไม่ค่อยมีนะครับ เราเดินต่อไปมีสะพานข้ามคลอง เป็นสะพานรถจักรยานยนต์ขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วเราขึ้นมาบนสะพานแล้วก็ถ่ายภาพนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ลงมาเดินต่อ พอลงมาเดินต่อก็มีสะพานอีกแล้วนะครับ เป็นสะพานคนข้าม เป็นการข้ามคลองแสนแสบนะครับ ตรงจุดนี้คลองนี้ก็สร้างเมื่อราวๆต้นรัตนโกสินทร์ ทางด้านหลังนะครับ ถ้าด้านหน้าเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นทางจักรยานนะครับ เขาอนุญาตให้จักรยานมาขี่ได้ ตรงนี้ก็เป็นต้น ว่านหางจระเข้ อันนี้มีความสำคัญมากเลยครับ ดีมากเลยนะครับ ผมเคยถูกความร้อนจากการที่มีคนงานนะฮะมีเขากำลังเชื่อมเหล็กอยู่ เชื่อมแล้วก็ต่อเหล็ก เชื่อมเป็นท่อนท่อนท่อนอยู่อะเหล็กขนาด4 หุนนะครับ เชื่อมเสร็จผมก็ไม่รู้ผมก็ดึงไล่ๆดึงไปเรื่อยบังเอิญ มือไปจับอยู่ตรงที่เขาเชื่อมเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ หมดเลยครับมือนิ้วเนื้อหมดเลยนะครับ ผมก็รีบวิ่งไป ล้างเลยฮะล้างสดๆเลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปเอามีดมาตัดว่านหางจระเข้แล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็ หั่นละเอียดเลยนะครับ ใส่ชามใช้คำว่าชามนะครับ แล้วผมก็เอามือของผมทั้งหมดเนี่ยที่ถูกความร้อนเนี่ยเป็นแผลเนี่ยกว้างยาวเนี่ยได้แล้วประมาณ มันเกือบ2 นิ้วนะครับ เยอะมากเลยนะครับ แล้วผมก็ แช่อยู่นั่น เดินไปทั้งวันแช่ทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ทำอันใหม่แช่อยู่ประมาณครึ่งวันครับ ปรากฏว่า ไม่เกิดการอักเสบเลย แล้วก็ไม่เกิดพองข้างในไม่มีน้ำไอ้หนังที่มันพองออกมาเนี่ยมันค่อยๆจะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น แล้วก็ขาวนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาหมอครับแล้วไม่ต้องใส่ยาอะไรด้วยครับอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะผมแช่อยู่ประมาณสัก5-6 ชั่วโมงเลยนะครับแช่ตลอดเวลานะครับ มันทำอะไรแล้วนะครับแช่ถ้าเป็นการไปหาหมอนะครับผมจะต้องทำงาน ต้องหยุดการทำงานประมาณไม่ต่ำกว่า10 วันนะครับแผลลักษณะนี้แต่ว่าผมใช้วิธีนี้ผมก็ยังขยับมือได้ยืดมือได้ไม่ตึง แล้วยังใช้มือด้านขวาข้างขวาเนี่ยทำนู่นทำนี่ได้โดยที่มันไม่อักเสบ ผมลองเอามือโทษครับเอามือด้านขวาเนี่ยนะครับไปแตะ ที่บริเวณไอ้ว่านหางจระเข้ในชามมันร้อนเลยนะครับมันร้อนแสดงว่ามันดูดความร้อนหลายอย่างออกไปแล้วก็วันที่2ก็แห้งนะครับ วันที่3คือมันไม่แห้งแล้วแต่มันไม่มีน้ำเหลืองข้างในวันที่3วันที่3ก็เริ่มจะลอกหนังเริ่มลอกหนังนี่หนาเลยนะครับก็ให้ลอกมาเป็นแผ่นแล้วหนังเดิมก็ขึ้นมาด้วยความรวดเร็วแล้ว4 วันปกติเลยครับนะ อัศจรรย์มากเลยเพราะผมพบด้วยตัวเองเลยทำด้วยตัวเองนะครับแล้วครับเราเดินต่อครับก็มีคนกำลังตกปลาอยู่ริมคลองนะครับคลองเนี้ยทำให้เกิดความสะอาดอย่างง่ายมากเลยนะครับเพราะข้างหน้าไปเนี่ยนะครับก็คือคลองหลอดก็จะมีทางเอาน้ำออกนะครับทางด้านของปากคลองตลาดทางด้านของสะพานปิ่นเกล้านะครับผมก็เดินถ่ายรูปมาหมดแล้วนะครับ แล้วครับเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับก็ถึงสะพานจักรพรรดิพงศ์ของถนนจักรพรรดิพงศ์เป็นสะพานใหญ่นะครับเราลอดมานะครับก็เดินไปเรื่อยๆบางครั้งเราก็ต้องอ้อมนะครับอ้อมนิดนึงอ้อมสะพานนิดนึงแล้วเราก็เดินเลียบริมคลองไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ คลองก็เริ่มจะแคบขึ้นแคบขึ้นให้แคบลงแคบลงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคงจะเป็นคลองเก่านะครับเขาก็มีวาล์วเข้ามาแล้วก็มีประตูปิดเปิดคงเป็นท่อระบายน้ำลักษณะประตูปิดเปิดอย่างนี้เขาเรียกว่าหับเผยหับเผยนั่นคือออกได้แต่เข้าไม่ได้นะครับก็หมายความว่าน้ำจากข้างในมันออกมาได้เพราะมันจะดันฝาที่เปิดออกแต่น้ำจากข้างนอกจะสูงกว่าข้างในมันดันเข้าไปมันก็เท่ากับปิดฝานะครับนี่หับเผยนะครับ ตัวเนี้ยคำเนี้ยทางเรือนจำก็ชอบใช้นะครับเป็นคำอุปมาอุปไมยนะครับ ทางด้านซ้ายเห็นไหมครับทางด้านซ้ายเห็นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอันนั้นก็คือภูเขาทองนะครับก็กำลังซ่อมกำลังสร้างอยู่กำลังซ่อมอยู่เพราะนั่นก็คือวัดสะเกษนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือเราอยู่ทางด้านฝั่งคลองด้านทิศใต้ขณะนี้ผมเดินอยู่ฝั่งคลองด้านทิศเหนือแล้วก็เดินไปถ่ายรูปไปนะครับ ก็จนจะถึงแล้วนะครับจะถึงท่าสะพานผ่านฟ้าแล้วเราก็มาถึงแล้วนี่คือสะพานที่ทอดข้ามไปยังวัดสะเกษ และที่เป็นโรง ที่มันแพที่มันลอยอยู่ในน้ำตรงนั้นก็คือท่าเรือรับส่งผู้โดยสารท่าเรือสะพานผ่านฟ้านะครับเรือก็จอดรออยู่เมื่อเรือเขาจอดรออยู่เขาจะไปเนี่ยผู้โดยสารลงเรียบร้อยแล้วถึงเวลาเขาก็ดันถอยเรือออกแล้วก็ไปผ่านเข้าไปทางด้านของสะพานข้างหน้าเนี่ยครับก่อนจะผ่านเนี่ยก็จะยุบหลังคาก็จะมีไฮดรอลิกยุบหลังคาไปก่อนเพื่อให้มันลอดตรงนี้ได้แล้วก็ไปกลับข้างหน้าจะไปกลับข้างหน้าจะเป็นคลองครับเป็นคลองบางลำพูข้างหน้าเป็นคลองเลยนะครับถ้าไปทางขวามันก็จะไปที่ ป้อมพระสุเมรุนะครับไปตรงปากคลองบางลำพูตรงนั้นตรงปากคลองบางลำพูจะมีพิพิธภัณฑ์บางลำพูอยู่แต่ถ้าไปทางซ้ายเนี่ยมันก็จะไปออกที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณใกล้ๆกับสะพานพระปกเกล้าบริเวณใกล้วัดเลียบนะครับตรงนั้นนะครับนะฮะ เอาละครับอธิบายไว้ก่อนนะครับพอเขากลับเรือเสร็จแล้วเขาก็วนกลับมาทางช่องเดิมแล้วก็พุ่งวิ่งตรงไปเลยครับไปทางประตูน้ำระหว่างนั้นเขาก็ยกหลังคาขึ้นอืดไฮดรอลิกมาดันขึ้นนะครับ ละครับแล้วก็มีทางเดินไหมครับแล้วก็เลาะ แล้วเราก็ขึ้นมาทางด้านขวามือตรงขวามือก็มีนะครับพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่6นะครับโทษพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่7นะครับผม ข้ามมาตัวนี้คลองที่ผมอยู่บนสะพานนี้คือสะพานของคลองบางลำพูด้านหลังของผมเนี่ยไปบางลำพูนะครับด้านหน้าแล้วโค้งไปทางขวานะทางขวาก็จะไปทางด้านของสะพานพุทธ ไม่ใช่คลองหลอดนะครับไม่ใช่คลองหลอดไม่ใช่ปากคลองตลาดนะครับด้านใต้สะพานพุทธลงไปตรงวัดเลียบนะครับที่ผมได้กล่าวไปแล้วส่วนทางด้านซ้ายนี่ก็ไปคลองแสนแสบนะฮะเห็นสะพานนะครับตรงนั้นนะฮะ แล้วครับแล้วก็ข้ามมาพอข้ามมาเสร็จปุ๊บนะครับ ทางฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นป้อม พระกาฬ ซึ่งผมคงไม่ให้รายละเอียดนะครับเพราะว่าผมได้แยกคลิปเกี่ยวกับป้อมไว้ต่างหากแล้วนะครับป้อมทั่วประเทศไทยนะครับป้อมทั่วไทยป้อมกำแพงเมืองทั่วไทยไปติดตามได้อีกเรื่องเลยนะครับ แล้วครับพอผ่านไปพอป้อมพระสุเมรุไอ้ป้อมพระกาฬนี้ก็ใช้อุปกรณ์ใช้เศษใช้อิฐใช้หินมาจากการไปขนมาจากกำแพงเมืองอยุธยานะครับ พอถึงจุดนั้นผมก็เดินออกไปทางด้านปากคลองนิดนึงตรงนี้แหละครับนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าหลอด วัดเทพธิดา คลองที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ คลองโอ่งอ่างหรือคลองบางลำพูนะครับ ละครับคลองเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะถ้าไปทางขวานะครับไปทางขวา ผมพูดอีกครั้งนะครับไปทางขวาก็ไปทางด้านของวัดราชบูรณะ นะครับถ้าไปทางซ้ายนะครับทางหลังเนี่ยก็จะไปทางด้านของ บางลำพูนะครับเอาละครับเราเข้าไปในหลอดเขาเรียกว่าหลอดวัดเทพธิดาหลอดนี้นะครับก็ไม่กว้างนักมีต้นไม้อยู่ที่ปากคลองมีต้นมะเดื่อ นะครับ ถึงบางเดื่อโอบะเดือเหลือประหลาดมาเกิดชาติแมลงหวี่มีในไส้ เหมือนคบคนหวานนอกอาจขมในอุปไมยเหมือนมะเดื่อเหลือละอานะครับ ที่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในหลอดวัดเทพธิดาจะไปถึงกุฏิของท่านสุนทรภู่เข้าไปเนี่ยประมาณไม่เกิน200 เมตร <coughs> ก็จะเป็นกุฏิของสุนทรภู่เขาจัดไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ของสุนทรภู่เพราะฉะนั้นคลองนี้นะครับเป็นคลองที่เรือของท่านสุนทรภู่เข้าออกตลอดและเป็นอู่เรือของท่านสุนทรภู่ด้วย พอผมเจอต้นมะเดื่อผมก็เลยพูด กลอนที่ท่านแต่งเอาไว้นะครับเป็นกลอนนิราศภูเขาทองนะครับ ซึ่งก่อนนี้ ผมท่องได้เกือบหมดเลยนะครับเนี่ยต้นมะเดื่อครับมันออกลูกที่ต้นนะครับพอมันออกปุ๊บออกเป็นลูกมันจะดอกมันจะบานนิดหน่อยแล้วมันจะมีรูเล็กๆนิดเล็กๆเล็กๆนะฮะไอ้แมลงหวี่เนี่ยมันจะเข้าไปข้างในแล้วไปไข่ไว้ในลูกนี้เลย แล้วมันก็อยู่ในนั้นแหละ พอผลมะเดื่อมันสุกปุ๊บมันก็หล่นปุ๊บนะมันแมลงหวี่ก็บินออกไปจากลูกมะเดื่อเพราะฉะนั้นลูกมะเดื่อที่มันตกอย่างท่านลองเอามือบิดูนะครับมันจะมีแมลงหวี่แมลงหวี่ที่มันตอมหน้าตามตาเราเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้นะครับ เอาละครับ เราก็ถึงหลอดวัดเทพธิดานะครับเขาเขียนเอาไว้นะฮะประตูน้ำวัดเทพธิดา ของเล็กเลยนะครับก็จะมีประตูน้ำไว้แล้วก็เราก็เดินไป นะครับก็มีอธิบายว่าหลอดวัดเทพธิดาคืออะไรนะครับเป็นยังไงเนี่ยแค่นี้นะครับ เราก็เดินเข้าไปน้ำก็จะดำหน่อยนะครับคลองนี้ก็จะมุ่งตรงไปที่ที่ว่าการกรุงเทพมหานคร ธรรมดาครับ จุดไหนที่สกปรกหน่อยขยะมากหน่อยก็บริเวณใกล้ๆเขตอะสำนักงานเขตจะมีขยะมากหน่อย ใกล้ๆกรุงเทพมหานครก็จะมีน้ำดำๆมากหน่อยนะครับธรรมชาติเลยนะครับ สมัยผมไปนั่งเรือที่เขตบางกอกใหญ่โอ้โห ขยะ กองเบ้อเร่อเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนเมื่อ3 ปีที่แล้วเต็มไปหมดเลย เยอะจริงๆนะครับนะฮะบางกอกใหญ่คลองบางกอกใหญ่ที่สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ อะไรครับไปก่อนนะฮะ <coughs> พูดได้ครับเพราะว่า ผู้อำนวยการเขตคงย้ายไปแล้วเปลี่ยนคนแล้ว เอาละครับผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยประตูแม่ประตูอันนั้นก็คือวัดราชนัดดาถ้าเราเข้าไปในวัดราชนัดดาปั๊บ เราก็จะไปพบโลหะปราสาทเลยนะครับแล้วก็ลานมหาเจษฎาบดินทร์ซึ่งตรงนั้นก็เป็นโรงหนังเฉลิมไทยเก่าถูกไหมฮะเอาละครับเราเดินตรงไปนะครับตรงไปเรื่อยๆด้านขวานะครับด้านซ้ายพอด้านซ้ายเนี่ยคือ ขอโทษนะฮะภาพนี้เป็นภาพโลหะปราสาทผมพูดเร็วไปหน่อยผมถ่ายตรงนี้จะเห็นเลยเลยไปหน่อยก็เป็นถนนราชดำเนินใช่ไหมฮะเอาละครับไปแล้วครับนะตรงนี้ก็จะมีสะพานข้ามไปวัดเทพธิดาวัดเทพธิดาอยู่ทาง ฝั่งคลองด้านทิศใต้นะครับเนี่ยคือวัดแหละนะครับวัดละเนี่ยครับ กุฏิท่านขุนผู้ก็อยู่ข้างในเลยเข้าไปหน่อยเดินเข้าไปประมาณไม่ถึง 50-60 เมตรก็ถึงแล้วเขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้แต่เขาเปิดเป็นเวลานะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็คืออู่เรือสุนทรภู่ท่านสุนทรภู่ตอนนั้นท่านบวชเป็นพระใช่ไหมครับ เอาละครับ วัดเทพธิดาอยู่ฝั่งคลองด้านใต้ วัดราชนัดดาด้านเหนือเนี่ยวัดเทพธิดานะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ย้ายข้างมาเดินทางนู้นบ้างเดินทางนี้บ้างนะครับโอเคนะครับ เราก็ยังคงเดินอยู่ทางด้านทิศเหนืออยู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ คลองก็เล็กเลยนะครับ แต่คลองนี้น่าจะใสนะครับแต่คงจะใสได้เร็วนี้นะครับ ตรงจุดก็มีสะพานเล็กๆข้ามตรงนี้ถึงแล้วนะครับที่ว่าการของกรุงเทพแล้วว่าการกรุงเทพมหานคร เลยข้างหน้าไปเป็นวัดสุทัศน์เห็นวัดสุทัศน์นะครับข้างหน้าก็จะเป็นเสาชิงช้า นะคลองก็ เหมือนเดิมนะครับมีน้ำดำๆหน่อย ตรงนี้ก็มีสะพานข้ามนะฮะ เขาเขียนไว้ว่าคลองวัดราชนัดดา เพราะตรงนี้จะมีลักษณะของวัดอีกวัดหนึ่งคือวัดราชนัดดา ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะมีคลองเล็กข้ามไปนะครับ เอาละครับ แล้วเราก็มาถึงถนนนี้คือถนนดินสอ ก็เป็นถนนดินสอ ถ้าเราไปทางขวามือนะครับ ก็จะไปถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถ้าไปทางซ้ายก็จะไปถึงวัดสุทัศน์เสาชิงช้า เราข้ามถนนดินสอครับ ตรงไปตามแนวคลองหลอด วัดเทพธิดา หลอดพวกนี้นะครับเวลาเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านก็จะเรียกตามวัดที่อยู่ใกล้ๆ แต่ทางราชการตอนนี้เขาว่าเรียกว่าเป็นหลอดวัดเทพธิดาแล้วนะครับ เราก็เดินไปตามริมคลองทางด้านทิศใต้แล้วคราวนี้ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการรื้อถอนบ้านออกไปนะครับ ก็ค่อยขยับขยายกันไปนะครับ ถึงสะพานตรงไหนเป็นสะพานผมก็ขึ้นไปถ่ายภาพ แล้วก็หาทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ เลาะเลาะเลาะไป ถ่ายภาพมากหน่อยนะครับ แล้วเราก็มาถึง ตรงป้ายที่เขียนว่าทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสน.สำราญราษฎร์ทางด้านขวาก็เป็นสน.ชนะสงครามก็แบ่งเขตกันนะครับ เขตอำนาจการสอบสวนก็ยังเป็นคลองตรงไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าตรงนี้ไม่ต้องเอาไม้ไผ่มาดักขยะแล้วครับนะ มันไม่ไปไหนมันอยู่ได้ตักได้เลยฮะ เอาละครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่คนเร่ร่อนจะมาอยู่คนไร้บ้านจะมาอยู่ตรงนี้เยอะหน่อยนะครับ เพราะเป็นจุดที่แจกข้าวของกรุงเทพมหานคร ใครมีข้าวจะมาแจกให้คนเร่ร่อนก็มาที่นี่นะครับสังเกตเห็นฮะ คลองตื้นเลย ฝนตกมาก็ล้นแล้วนะครับ ยังไงมันก็ท่วมกรุงเทพมหานคร มันระบายไม่ได้แล้วครับ คลองมันตื้นเหลือเกินนะฮะ ก็เอาง่ายๆคือจ้างคนเร่ร่อนแถวนี้ไอ้คนไร้บ้านแถวนี้นะครับก็ลงไปทำงานโกยขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงดูกันนะครับตรงนั้น ผมก็ค่อยพูดไปพูดมากไปเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าเอ้ยคุณเป็นใคร ไม่พูดแล้วนะฮะนี่มันตื้นอย่างนี้ยังไงมันก็ล้น ขึ้นมาประมาณ50 เซนเองนะฮะ มันจะรับน้ำได้สักเท่าไหร่ นะครับ คลองตื้นหมดแล้วนะครับ เดินจากศาลาว่าการมานิดเดียวก็เห็นแล้วอะไรเป็นอะไรนะฮะ ไปสักไกลเลยไปพายเรือแม่น้ำเจ้าพระยาไปสักไกลใกล้ๆไม่พายหลังที่ว่าการเนี่ยครับมาพายดิ นะครับมันต้องไปไกลนะเจ้าพระยาหรือว่าที่น้ำเจ้าพระยาวิวมันสวยนะ เอาละครับนี่ก็คือโรงแรมรัตนโกสินทร์ และวัดที่มาที่อยู่ตรงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเป็นวัดบูรณสิริ มาตยารามนะครับและเราก็มาถึงถนน ตรงนี้ก็คือถนนริมคลองหลอดหรือคูเมืองนะครับ ตรงนี้เขาก็เรียกว่าคลองหลอดวัดบูรณสิริ ก็เป็นคลองเดียวกันแหละครับแต่จะพูดถึงมุมไหนเท่านั้นเองนะครับเขาก็จะมีป้ายนะครับ หลอดวัดเทพธิดานะครับก็อยู่ใกล้ๆกันแหละนะอันที่เดียวกันนะครับเราก็ข้ามถนนไปผมก็เลยข้ามทางม้าลายปุ๊บก็ไปถึงคลองหลอด พอถึงคลองหลอดปุ๊บนะครับแล้วก็มีสะพานข้ามคลองหลอดเห็นไหมฮะ ถ้าเราข้ามไปตรงนี้นะครับก็ไปสนามหลวงเดินไปสนามหลวง พอถึงสนามหลวงปุ๊บเราเลี้ยวซ้าย ก็ถึงหน้าศาลฎีกา ก็เป็นอันว่านะครับผมได้พาท่านเที่ยวชม ทางน้ำเดินริมคลอง ตั้งแต่บริเวณตลาดโบ๊เบ๊มาถึงผ่านฟ้า ตามแนวคลองแสนแสบ แล้วก็ผ่านป้อมพระการ คือเลี้ยวไปทางซ้ายข้ามคลองบางลำพูแล้วเลี้ยวซ้ายผ่านป้อมพระการ แล้วก็เลี้ยวขวาไปตามคลองไปตามหลอดวัดเทพธิดา ตรงผ่าน กรุงเทพมหานครไปถึงคลองหลอดนะครับระยะทางที่ได้บอกไว้แล้วประมาณ2กิโลเมตร3กิโลเมตรนะครับ3กิโลเมตรประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมไปเดินเมื่อวันที่20มิถุนายน2567ต้องบอกวันหน่อยครับเพราะว่าจะได้รู้วันเวลาว่าเป็นอย่างไรนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงวันไหนนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับ